โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Rust นะครับผมในเซิร์ฟ Solo Duo Trio นะครับในวันที่ 3 แล้วนะครับผม โอเค วันนี้เราก็จะไป raid บ้านริมเลกันนะครับ ส่วนEP ที่แล้วเนี่ยที่บอกก่อนจะไป หลังจากที่ผมไปปิโตรเลียมเนี่ยกลับมาก็จะ raid บ้านซอกหินใช่ไหมคือการเดินไปดูแล้วนะครับ เหมือนมันโดนแล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็เลยได้หาบ้านหลังใหม่ที่จะ raid นะครับ ซึ่งเป็นบ้านซอกหินนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นบ้านริมเลท่านผู้ชมหลังเบิ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาของไป raid เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ มีลูกบ้อง ผมจะไปคนเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมขอ safety นิดนึงเนี่ย ผมจะเปิด auto turret ไว้แล้วกัน เผื่อมีคนมา raid บ้านผมนะครับ หอพร้อมปะเลือดหอเหลือ600น่าจะไหวอยู่ บ้านก็ใหญ่โตมาก แต่ว่ากำแพงยังเป็นไม้อยู่นะกำแพงหินผมมีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ craft นั่นเองนะครับ คืออยากได้ประตูหินด้วยอ่ะไม่อยากเป็นประตูไม้อ่ะเพราะว่าถึงไงถ้าเกิดว่าเราทำกำแพงหินล้อมใช่ไหมแต่ว่าประตูไม้อ่ะมันก็ raid ประตูไม้ใช่ปะล่ะ <laughs> คือผมมาอยากได้เป็นกำแพงหินแบบประตูหินใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นประตูไม้ แล้วจ้า โอ้ตรงนี้เป็นพื้นไฮเลยว่ะ งั้นผมเอาตามประตูไปก่อนแล้วกันนะครับ C4 นำเลย เร็ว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  โอเค พื้นหายสุดด้วย ตามประตูแล้วกันเนาะ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย แม่งอัพไฮหมดเลยอะตามพื้นอะ แต่ประตูยังเป็นเหล็กอยู่ กลัวป้อมลูกซองอย่างเดียว เฮ้ยทำไมข้างในกวงวะ เชี่ยมันปิดตาย โอ้พระเจ้า เวละ มันโดนยังวะ เช็คก่อนนะครับ เลือดยังเต็มอยู่เลย โอเคเจาะทะลวงเลยแล้วกัน สนานไป โอเค75วิ่งรอบบ้าน โดนนะวะเชี่ยแล้ว โอ้โหไม่ เกลือแล้วผมว่าเกลือแล้วหลังเนี้ย โอ้โหเยอะไม่พอว่ะไม่พอนะครับเหลือ8ลูกเองว่ะ เว้ยเอ้ย ไปบ้านแถวๆเดอะโดมกันนะครับผมซึ่งเป็นบ้านหลังที่ผมเคยเจอใน EP แรกเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าโดนไปหรือยังนะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันโอ้ใกล้ๆเดอะโดมมีฮอตกด้วยกูจะไปดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวบินหาดูแล้วกันนะครับหลังไหนมันพอเหมาะก็ ทำการ raid แม่งเลยแล้วกัน หลังตัวโดมมันใหญ่มากเลยเดี๋ยวลองบินไปดูก่อนนะครับว่ามันโดนหรือยังแล้วก็ถ้ายังไม่โดนเดี๋ยว raid เลยอุ๊ยหลังนี้ก็น่าโดนนั้นเนี่ยข้างล่าง กำลังพอเหมาะเลยเนี่ย ว้าวบ้านเพียบเลยตรงนี้ มีแต่หลังหน้าโดน raid ทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปที่เป้าหมายหลักของเราก่อนแล้วกันนะครับก็คือตรง เดอะโดมนั่นเองนะฮะ มันมีแต่บ้านเล็กๆน้อยๆนะส่วนใหญ่ในเซิร์ฟที่เป็น ใครยิง AK วะ เซิร์ฟที่เป็นแนวแบบ trio อะไรแบบนี้นะครับมันจะบ้านมันจะเยอะมากนะครับเพราะว่า มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะมันก็เลยต้อง <laughs> บางคนมันก็มาแบบ2ตี้เหมือนผมเนี่ยสมมตินะแบบมา2ตี้มันก็จะต้องสร้างบ้านแยกนะครับเหมือนในเซิร์ฟที่เป็นดูโอที่ผมเล่นตอนนั้นนะ แต่ตอนนี้คือผมมากันแค่2คนนะครับแล้วก็มีเอโอโน่อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น solo man ไปไหนแล้ววะ เนี่ยหลังนี้หลังนี้หลังนี้ โดนยังวะ ไม่รู้ว่ากูแวะก่อนนะ มันยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ เฮ้ยยังซิงอยู่เลยวะ เอาเลยแล้วกัน อุ้ยเชี่ย เกือบตาย สัตว์เอ้ยยิงพลาด โอ้ เกือบฮาแล้วทุกคนเกือบฮาแล้ว เสียเวลาเลยกู โอ้โหดีไม่ตาย ถือว่าโชคดีมากเลยนะครับผมไม่ตาย ทำไมไม่ใส่ประตูด้านบนวะ เจาะทะลุลงไปเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ไม่อยากเสี่ยงนะฮะ โอ้ ลึกลงไปเรื่อยๆเลยนะ บ้านยิ่งใหญ่แห่งเดอะโดมถูกโค่นแล้ว โดยกูนี่แหละ วันไลท์ด้วย หนึ่งชีวิต ด้านล่างโล่งโจ้ง โอ้ อย่านะ อย่านะ อย่าเกลือ เฮ้ยเหล็กโอ้โหเหล็กจะพังมันโดนแล้วทุกคน เฮ้ยเหี้ยหลอกกูอีกแล้วอ่ะ โอ้ยบ้านเฮงซวย เฮ้ยกำแพงประตูใหญ่แจ๋ว เวนเอ้ยทำไม เรามาพลาดอะไรแบบนี้วะ แต่ของมันยังอยู่เยอะมากเลยนะ เซ็งว่ะ มาพลาดอะไรแบบนี้ เอาอะไรไปดีว่าสำคัญ โน้ตบุ๊กไม่มีเลย โอ้ เกลือ ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ ดีสุดกับประตูเนี่ยแหละครับผมประตูหินเนี่ย <laughs> ก็ยังได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราต้องทำการ ต่อขึ้นไปนะฮะ โดนหลอกแล้วจ้า หลังอื่นต่อจ้าโอเคเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนแล้วกันครับไปตั้งหลักก่อน เดี๋ยวไปเอาแถวบ้านก็ได้นะได้อยู่เลย20ลูกก็โอเคอยู่22ลูกนะครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเรียนกำแพงหินก่อนนะครับประตูหินก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยมาเลทต่อนะ โอเคป่ะทุกคน โอ้หลังตรงนั้นน่าโดนเหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ กลางถนนเลยอะ ไปกลับบ้านก่อนไป แล้วเซิร์ฟเนี้ยฮอกินน้ำมันน้อยมากเลยนะครับ คือขับได้นานขึ้นนะผมไม่รู้ว่าเป็นทุกเซิร์ฟหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้รู้สึกว่ามันกินน้ำมันน้อยลงนะ หลังนี้โดน raid แล้ว เมื่อกี้เห็นตรงไหนวะ ที่เราเห็นหน้า raid มากเลยอะ โอ้หรือว่าเจ้าหลังนี้ อลังการมาก ต้อง raid จากข้างล่างแล้วล่ะ เอ้ยโอเคโอเคโอเคหลังนี้แล้วกันนะครับหลังนี้หลังนี้หลังนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนเอาสุนดำด้วย ตามประตูแล้วกัน โอเคครับพร้อมหรือยังทุกคนเราจะไปทำการ raid บ้านหลังใหญ่โตกันแล้วนะครับ ไปครับผม one life one life ไปแล้วเว้ย ตอนนี้ก็ได้ระเบิดถั่วมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะยิงตามประตูไปนะครับผม ก็ ขอให้เป็นประตูเหล็กก็พอแล้วนะถ้าเป็นประตูไฮก็น่าจะลำบากหน่อย ตอนนี้ผมได้ระเบิดไว้หลายจุดมากเลยนะตอนนี้ <laughs> เริ่มแรกก็ตรงนี้แล้วก็มาระเบิดตรงโดมแล้วก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ย เราต้องระเบิดเป็นแบบว่าไงกระจายจุดไปนะครับเราจะไประเบิดที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวไอ้พวกที่มันตามไปเคาน์เตอร์มันตามทันนะฮะ เรา <laughs> ต้องเล่นแบบนี้นะครับ ไม่รู้มีคนอยู่หรือเปล่าวะถ้าออนไลน์ก็ยากหน่อยนะ ตัวไฮปะวะ เป็นประตูเดียวประตูเดียว เฮียบ้านอะไรวะเนี่ย เอ้า ดีเคเหรอไม่ ไม่โดนเลยประตู What the fuck ต้องยิงลงพื้นวะ ทำให้ไวทำให้ไว ต้องสกัดดาวรุ่งแป๊บหนึ่งก่อน มี2ลูกเองเวละ ผมมีแค่2ลูกเองว่ะทุกคน ให้ตายเถอะ2ลูก ลืมดูอ่ะลืมเอามา ต้องระวังดีๆนะฮะด้านบนมีทางขึ้นไป เอา What the fuck มึงทำอะไรมึงวะเนี่ย เฮียด้านบนมันไม่อัพไอสัตว์ easy เลย มีป้อมลูกซองปะวะ ป้อมปืนกล โอเคไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวผมต้องทำลายอันนี้ก่อน ถ้าลงไปเราจะถูกปิดตายเลยฮะ โอ้เกือบตาย เอาพังแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมขอทำลายบันไดทิ้งก่อนนะครับ โอเค ป้อมปืนไม่เปิดด้วย เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วด้านบนมัน easy เอา เสียเวลาหมด เร็ว มันยังไม่ต่อไฟเลยนี่หว่า เฮ้ยโอ้ โหสวรรค์แล้วทุกคน สวรรค์ใกล้เฮียแล้ว โอ้ ผมต้องสกัดดาวรุ่งก่อนวะ โอเคเจอแล้วห้องของ อะไรวะเนี่ยวูฟไลท์เหรอ ต้องทำบิวให้ได้ก่อนจัดการบิวให้ได้ก่อน โอเคเราได้บิวเราสบายทุกคน เกลือไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้ไม้75,000แจ๋ว ก็ทำประตูปิดเลย Easy Easy โอ้มันมีห้องของอีกนะด้านในก็มีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเลทต่อ โอเคดูของในบิวใหม่ โอ้เหล็กไฮ2,000แจ๋ว ผ้าอีกเพียบเลยวะ โอ้ M2 M2 C4 3ลูกลูกว่อง1เนี่ยฮะ โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยหลังนี้ ได้ M2 ด้วยนะครับแจ๋วเลยโอเค เอาของใส่บิวก่อน ต้องทำประตูอู้เหล็ก10,000นะเนี่ยลืมดู ไม่ยอมอัพด้านบน สวยไปแล้วกันพ่อหนุ่ม อ๋อต้องใช้โต๊ะคราฟนี่หว่า โอเคเดี๋ยวต้องยิงต่อนะครับ โดน damage ไหมเนี่ยลูกบ้อง มีอยู่อีกนะกระสุนดำอ่ะใช่ป่าวะ เก็บมายังวะเก็บมาแล้วเหรอ นี่210 นัดเลยนะแล้วก็ AK เพียบ ดูในศพมันดิ ว่างเปล่า M2 เวลา น่าจะเป็นโต๊ะเรียนโต๊ะอะไรพวกนี้ว่ะ กูมีระเบิดถั่วนี่ว่ะ แต่มันก็จะเสี่ยงๆหน่อย เดี๋ยวผมลอง set home ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย set home ได้ด้วยวะ <laughs> set home ได้ด้วยวะทุกคน เอาเรื่องไหม set home ได้ด้วย ห้องเตาเหรอ เฮ้ย ห้องเตาว่ะ มีแต่เหล็กนะครับ ซัลเฟอร์ได้ 6,000 ที่เผาแล้ว ตอนนี้ลูกบ้องเหลือน้อยมาก เศษเหล็กผมไม่เอาแล้วกันนะไอ้ที่ยังไม่เผาอ่ะ เดี๋ยวเรา raid ไปเรื่อยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วเนาะ เผื่อเราจะเจอของอีกเอาง่ายๆคือโลภนะโลภ ด้านเฉย แตก ทางขึ้นอีกแล้วโอ้ครับอีก800แจ๋ว เรียกว่ารื้อบ้านให้ใหม่ให้ใหม่หมด ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งด้านหนึ่งอย่าด้านอีกนะมึง โอ้โหชนวนละอาแปะชัวร์ละร้านนี้ ไม่ค่อยระเบิดไวเท่าไหร่นะครับชนวนละอาแปะเนี่ย เดี๋ยวสิ คนดูรออยู่ แต่ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนของดีๆอยู่ชั้นล่างหมด ผมว่านะ ในความคิดผมอะ บ้านกูปะวะ <laughs> ตอนนี้ผมระแวงบ้านตัวเองมากเลยนะครับถือว่า ถึงผมจะโดนเลทแต่ว่ายังไงก็ช่างมันนะเพราะว่ายังไงผมก็ เฮ้ยมีอุ้ยมีเห็นไหมเห็นกล่องไหมเห็นกล่องไหม มีกล่องอยู่นะครับ แต่ไม่รู้มีของหรือเปล่านะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือเซิร์ฟนี้ยังไงผมได้ raid แล้วผมพอใจแล้วนะครับถึงบ้านจะโดน raid ก็ช่างมัน นี่มีทุนสำรองเว้ยไม่ต้องห่วง ว้าวกระสุนเพียบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ของในบิวมันยังเหลืออยู่นี่หว่า เกือบลืม เดี๋ยวเก็บพวกซันเฟอร์ก่อนนะฮะ ไม้ 70,000เนี่ยผมชอบตรงไม้นี่แหละมันทำให้ผมเนี่ยมีไม้ไปเผาที่บ้านต่อนะครับ คือแถวบ้านผมต้นไม้มันน้อยเนี่ย โอเคใส่ไว้ในบิวเลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำประตูอีก ปิดคือปิดตรงนี้เลยนะครับเผื่อมันเกิดตรงห้องกล่องมันเผื่อมันแบบ set home ไว้แล้วมันคือผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มัน ไอ้นี่ได้หรือเปล่านะแบบว่า set home แล้วก็สามารถมาเกิดบ้านตอนไหนก็ได้ถึงจะโดน raid แล้วก็เถอะ ก็กันไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อ ความสงบสุขของเรา แต่ถ้ามันเซตไปตรงบิวล่ะ <laughs> ก็ช่างมันนะครับเพราะว่ามันคงไม่มีปืนมาทำลายบิวเราได้หรอก ก็เฮีย <laughs> มีระเบิดตรงนี้ทั้ง4 ลูก โอเคเก็บมาก่อน มาใส่ไว้ให้มันอยู่นี้แหละ ไปเดี๋ยวเราไป ระเบิดกันต่อเลยครับผม มาดูกันว่ามันเก็บอะไรไว้ข้างบนบ้างนะของสำคัญหรือเปล่า มีคนนะได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงกระโดดแล้ว กูจะรอจนกว่า raid box กูจะหายแล้วกูถึงจะกลับบ้านกูบอกเลย โอ้น่าจะยังไม่ได้ใส่ของ โล่งหมดเลย วันนี้เป็นทางขึ้นชั้นยิงแล้วแหละผมว่า โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เท่านี้แล้วกันเนาะหลังเนี้ย ตรงนี้มันเอาไปใส่อะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวรอ raid box เสร็จแล้วก็ค่อยขนของกลับบ้านแล้วก็ มาเกิดเอาของกลับไปบ้านนะครับ จะได้ไวๆก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เรา raid สำเร็จนะครับบ้านหลังนี้นะ ก็หลังที่ผ่านมาก่อนอันนี้คือ fail ไว้นะครับทั้ง raid fail ไม่ใช่ raid fail คือ raid แบบไม่ดูว่าบ้านโดนหรือยังนะครับ แล้วก็หลังแรกที่ raid เลยก็คือหลังตรงริมเล ซึ่งมันทำบ้านที่กวนประสาทมากนะครับ <laughs> ผมว่าของมันอยู่รอบนอกนะไอ้หลังริมเลเชื่อปะ มันเสือกทำตรงกลางตันไง มันหลอกเราได้วะ โอเคครับก็ของให้ดูอีกครั้งนะครับของที่ได้มาก็เนี่ยนะฮะพวกปืนพวกอะไรนะครับแล้วก็ มีพวกชุดเกราะด้วยนะครับชุดเกราะไฮนะ ที่ขุดแล้วก็ component ก็อู้ component ก็ได้อยู่นะอู้โน้ตบุ๊กนี่แหละที่ผมต้องการเนี่ยผมจะเอาไปทำป้อมปืนเพิ่มที่บ้านนะครับ เก็บจากบ้านไปก็ได้นี่หว่าโอ้แจ๋วเลยมีต้องหลายป้อม ใช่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 มีต้องหลายป้อม แต่ผมต้องซ่อมอันนี้ก่อนมันจะพังละ ด้านนอกมีปะวะ เฮ้ยด้านนอกก็มีอันนึงนี่ เราจะรีมูฟได้อยู่นะ ค่อยว่ากันโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันเนี่ยบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากเลย